ครับมาแล้วมาแล้วครับเนาะมาแล้วมาแล้ว ครับอ่า ครับเนาะ มา ใส่เข่าใส่เข่าคนนี้
อ๋อนี่บอกแล้วมา
ฮะ
นี่ ต้นนี้
เดี๋ยวเนี่ยเอาเอาไปดอกหนักดู อ่ะ ไปไปเลย ผมก็ว่า ช่วยกัน ยังไงมาบังเนี่ย นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่นั่งนี่นั่งนั่งกินเลย เอาครับเนาะมันจะมาแล้ว ช่วยกันมัน ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกัน หนึ่งเขา ช่วยกันหนึ่งเขาครับนี่ มันก็คงช่วยกันดีครับ ดีครับช่วยครับดีว่าอย่างนี้โอ้ อะไรนะจริงเนาะ ครับมาช่วยกันดีๆ อ่ะ เดี๋ยวผมก็ค้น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 ก่อนเนาะ ค้นไปก่อนมันเย็นก่อน ทำหน้าที่ผมเหรอ หน้าที่ผมเนี่ย ผู้ดีเลย มันยากหลานหลับหลานโรงเรียนมันนี่เขาสามารถ หุงข้าวหุงน้ำครับเนาะ ความรู้ นะครับเนาะ
อืม
ก้อนดีนะครับเนาะ ครับมาช่วยกันครับเนาะคุณใส่ร้านไหนคอมเมนต์แล้วเด้อ
เยอะไป เอาไป
ช่วยกันนะครับเนาะ นะครับเนาะ ของคลิปแท้ๆครับมันคลิปของแท้
แต่นั่งคุยกับเขาเลย
ฮะ
แต่นั่งคุยกับเขา
ใจอยู่ นะครับเนาะนี่เขาทิป นี่เขาทิปไงครับเขาทิปไงกินได้เป็นเป็นคนหลายคนเลยครับเนาะ ยี่สิบคนก็กินว่าเบิดเป็นเขาได้หลายแบบนี้นี่หนึ่งเยอะๆนี่ กินหน่อยครับนี่เอาไว้ใส่ใส่บาตรก็ได้เนาะ นี่ทำบุญก็ได้ได้เบิดทุกอย่าง
อืมอืมเยอะ
อ่านี่ครับเนาะ
บางทีก็กินกับเขาใช่ไหม
เนาะนี่ครับเนาะ อ่ะมันนี่ก็ ใส่เข่ามัน
เหยียบเนี้ยหักเลย
เอาอ่ะนี่ครับเนาะตอน ตอนหอนครับเนาะนี่ อ่ะใส่มัน ใส่พริกน้อยมัน ได้ไปแล้วหนึ่งครับ ได้ไปแล้วหนึ่งแล้วนี่ครับ หนึ่งอันแล้ว อ่ามันจะข้นมาดิ เย็นแล้วเย็นแล้ว เออครับเนาะฝากกดติดตามกำลังใจครับเนาะ ช่วยเหลือไปเรื่อยๆช่วยกัน อืมนี่ละเราจะมีน้ำห่อนอ่าได้ไปแล้วสองติ๊บ นะครับเนาะ เออวันนี้ก็เสร็จแล้วกะขออภัยนะเด้อวันนี้ <laughs> ฝากกดติดตามกำลังใจ ง่ายก็มองหน้ามองหลัง เอาครับเนาะขอโทษอภัยนะครับเนาะวันนี้กำลังใจ วันนี้จะมาช่วยกันวันนี้ ช่วยเขาให้
อิหยังล่ะ
เสร็จแล้วครับ
มันกินหมด
ครับเนาะวันนี้ก็ฝากไว้ อ่ะเสร็จแล้วครับเนาะ อ่ะไปครับเจอกันใหม่